สวัสดีครับยินดีต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่รายการ PonyTHShop Live นะครับรายการที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิมนะครับกับช่อง PonyTHShop Official TV นะครับก็วันนี้เพชรก็มีนี่เลย อะไรเอ่ย <laughs> My Little Pony นั่นเองนะฮะรุ่น Cutie Mark Magic เช่นเดิมนะครับ เป็นรุ่น อะไรเอ่ย Rarity Booktique อ๋อมันคล้ายๆแบบบูติกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ๋อแต่เป็น Booktique ก็คือน่าจะเป็นหนังสือเนาะเกี่ยวกับอะไรหนังสือสักอย่าง หรือไม่อ๋อคือตัวบ้านเนี่ยมันสามารถแบบปิดได้เหมือนหนังสือไงนี่ตัวนี้ก็ เป็นอีกเซตหนึ่งนะครับที่ว่าน่าเล่นมากๆ อันนี้ก็จะออกมาเป็นปราสาทใช่ไหมจริงๆแล้ว pony เคยออกมาเป็นปราสาททั้งหมดตอนนี้มีกี่หลังแล้วล่ะ4เนาะแล้วก็มีบ้านที่เป็นป๊อปบ้านพิงกี้พายอันนี้ออกเป็นบ้าน Rarity แล้วเย้ เดี๋ยวเขาคงออกมาเป็นอ๋อแล้วก็มีบ้านแอปเปิลแจ็คด้วยนะอ๋อ เดี๋ยวสักพักเขาออกมาครบทุกบ้านเลย แต่ว่าบ้านทไวไลท์กับบ้านฟลัตเตอร์ชายอาจจะแบบยากหน่อยมันเป็นแบบเหมือนต้นไม้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เนาะแต่ว่าเขาคงทำได้แหละใช่ปะโอเค อันนี้นะครับก็จะออกมาในรุ่นของ Cutie Mark Magic อย่างที่เบ๊บอกไป แล้วก็เป็นรุ่นชื่อว่า Rarity Boutique นะ เดี๋ยวเราจะลองแกะข้างในดูว่าข้างในจะเป็นอย่างไร อันนี้ก็ข้างหลังนะครับก็จะเป็นรูปบ้านของ Rarity นะฮะเป็น Rarity แบบใส่แว่น เวลา Rarity ใส่แว่นนะครับ ก็คือเป็นตอนที่ Rarity เขาเรียกว่าอะไรนะกำลังแบบตัดเสื้อผ้ากำลังแบบดีไซน์ชุดอะไรประมาณเนี้ยเนาะ นี่นะคะเขาก็บอกว่ามันสามารถถือออกไปเล่นได้ด้วย มันจะถือออกไปเล่นยังไง เดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันเลยดีกว่า โอเค แกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พวกอะไรอย่างนี้เราก็เอาเก็บเข้าไปในกล่องเนาะเพื่อไม่ให้มันรกนะครับ เก็บเข้าไปในกล่องเลย โอเค ก็ เริ่มจากชิ้นแรกที่ก็มาในถุงแบบนี้นะครับ ก็เราก็แกะออกมาได้เลยนะครับ เป็นตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านของ Rarity สีน่ารักมากเลยอ่ะ นี่ โอเค อันนี้เราก็เก็บไว้ในกล่องก็ได้นะ นี่นะน่ารักมาก เอาไว้นี่ก่อนเนาะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆนะครับ เดี๋ยวพี่แกะออกมาก่อนเนาะแล้วค่อยบอกว่าในถุงมันมีอะไรมาให้บ้างตัดเลยดีกว่า โอเค แล้วก็ ชิ้นที่มากับที่โชว์หน้ากล่องนะครับก็จะมี Rarity ซึ่งมากับเป็นโต๊ะกระจกนะครับแบบนี้แล้วก็จะมีตัว Rarity ให้ด้วยนี่ ว้าว แว่นหล่น ที่สำคัญคือแว่นของ Rarity นี่แหละ น้องๆอย่าทำหายนะมันน่าจะหายากนะครับนี่ โอเค มาเริ่มกันที่ตัว Rarity กันก่อนเลยนะครับตัว Rarity เนี่ยเขาก็จะมีตัว ไอ้พลาสติกเนี่ยติดมาที่ผมแบบนี้ใช่ไหมเราก็จะแกะออกนะครับ แกะออกเลย ฟึบ โอเคแกะเรียบร้อยแล้วทิ้งอันนี้ทิ้งถังขยะด้วยเลยนะครับ แล้วก็หวีอย่างที่แม่บอกว่าออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเวลาเราแกะออกมาจากกล่องบางทีอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะแต่อย่างตัวนี้มันมีเห็นไหมมันจะมีช่อผมที่เกินมาน้องๆเห็นไหมครับ เราก็ตัดได้เลยนะครับ หรือเอางี้เราหวีก่อนก็ได้ เริ่มหวีจากส่วนปลายนะครับเนี่ยจับแบบที่พี่ไบร์ทจับนะครับจับแบบนี้ นี่แล้วก็ใช้หวีเหล็กตามที่บอกไปเนาะค่อยๆหวีจากปลายก่อนนะครับ หวีจากปลายแล้วค่อยๆไล่ไป ไล่ไป โอเค พอสุดตรงปลายนะครับก็ตัดตรงปลายที่เกินออกมานะครับไปเลย โอเค พี่ไบร์ทตัดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนของหางเหมือนกัน หางเขาจะมัดยางมาด้วยนะ หวีจากตรงปลายก่อน แต่ว่าหางของพี่ไบร์ทตัวนี้นะแกะมามันไม่เท่ากันเลยนะ มันแบบว่า เนี่ยมันจะมีช่อที่ไม่เท่ากันด้วยนะซึ่งไม่เป็นไรโอเค เอาว่ามันเป็นแบบว่าตรงปลายมันสวยๆก็พอเพราะว่าบางทีตอนเขาจิ้มผมมามันอาจจะไม่เท่ากันก็ได้นะครับไม่เป็นไรโอเคอันนี้เป้จะเก็บม้วนลงไปก่อนเนาะจะได้ไม่รกนะครับ ปุ๊บนี่ น้องๆสงสัยหรือเปล่าว่า ไอ้ส่วนเหลืองๆมันคืออะไรเนี่ยที่มากับ Rarity นะคะก็คือ มันคือเหมือนกับสายวัดอ่ะ มันจะมีเป็นเส้นๆด้วยนะครับจะมีเส้นๆอยู่ตรงนี้ด้วยนี่ไง ดูยากหน่อยเนาะ ว้าว ระวังหายอีกเหมือนกันมันชอบกระเด้งอ่ะ นี่ โอเคเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันดีกว่าว่าอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวก่อนพี่เวทขอนำเสนอก่อนรู้แล้วทำไมเขาถึงเรียกว่า Booktique เพราะว่ามันเป็นแบบ flip ได้อะมันเป็นสมุดนี่ไง เปลี่ยนฉากได้นะฮะฉากก็จะมี อันนี้จะเป็น ห้องนอนของ Rarity นะครับฉากแรกนี่แล้วก็เปิดไปฟึบ เป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องแต่งตัวนะครับหุยน่ารักมากแล้วก็เปลี่ยนไปห้องสุดท้ายจะเป็นในส่วนของร้าน Rarity นะคะเหมือนในการ์ตูนเป๊ะเลยนะครับส่วน นี่ไงปิดได้เห็นไหม แล้วก็สามารถถือเอาไปเล่นได้ด้วยนะครับนี่ไงดูแบบเป็นบ้าน Rarity เลยนะครับเนี่ยเหมือนในการ์ตูนเดะเลยสวยมาก นี่ เรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยนะครับโอเคเรามาดูอุปกรณ์ข้างในดีกว่าว่าอุปกรณ์ข้างในมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดู กันนะ ก็ประกอบด้วยหนึ่งนี่ เป็นเหมือนโต๊ะ เครื่องแป้งนะครับแล้วก็มีกระจกด้วย แล้วก็ อันนี้ไว้ทำอะไร มี เหมือนอ่างซักผ้ามันมีฟองน้ำมันมีเหมือนฟองน้ำอยู่ข้างในอ่ะน่าจะเป็นแบบที่อาบน้ำหรือเปล่า ไม่รู้ อันนี้ เนี่ยให้ติดกับตัวม้าตัวนี้นะครับเป็นโครงชุด หรือเรียกว่าโทโซนั่นเองนี่ เอาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็อันนี้เป็น มีล้อเลื่อนด้วยเลื่อนได้ด้วยนะครับเป็นแบบว่าที่ใส่เนี่ย ไม้แขวนเสื้อนะครับ ไม้แขวนเสื้อมีมาให้2อันนะ แล้วก็ อันนี้เป็นโต๊ะนะครับน่าจะเป็นโต๊ะหรือเปล่า กล่อง มีโต๊ะ อ๋อเป็นนี่เหมือนเป็นเวทีให้แบบโชว์ตัวนะครับแล้วก็มีหวีพลาสติกให้1อันมีสเปรย์ฉีดผม นี่ก็สเปรย์เหมือนกันนะมีสเปรย์มาให้2ขวดแล้วก็มีเป็นที่ปิดตรงหัวเป็นเหมือนที่ผ้าปิดตานะครับถึง2อันด้วยกันโอเค รวมถึงแว่นด้วยก็เป็น3เนาะแล้วก็ ที่ฉีดน้ำหอมมี3อันนี้เป็นเหมือนแบบชั้นวางผ้านะครับมีให้1อัน แล้วก็มีกระโปรงมาให้3แบบ3แบบ นี่ มีแบบนี้แบบตอนอาบน้ำนะครับแล้วก็อันนี้แบบน่าจะเป็นชุดเที่ยวได้ทั้ง2ชุดเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็เอาไปจัดตามฉากในนี้ได้นะครับนี่เดี๋ยวจะลองดู สมมุติว่าอันนี้ฉากที่ เป็นฉากร้านเสื้อผ้าของ Rarity เนาะ ในฉากก็น่าจะมีนี่ มีหุ่นตัวนี้นะวางไว้แล้วก็มีที่ใส่ตรงเสื้อผ้า ก็มีอันนึงอุ้ย มีอันนึงนะครับนี่ ใส่กับไม้แขวนเสื้อได้นะครับ แล้วก็เอาใส่ไม้แขวนเสื้อแล้วก็ เอามาห้อยไว้ ก่อนอันหนึ่งนี่แล้วก็ อันนึงเอาใส่ให้ตัวหุ่นนะครับนี่ ใส่เข้าไปเลย เป็นกระโปรงแบบนี้เห็นไหม แล้วก็ ที่คาดผม ใส่อันไหนดีเอ่ยใส่อันนี้ ใส่อันนี้นะครับ ใส่เข้าไปที่หุบได้เหมือนกันนะครับ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้นะแต่ว่ามันจะหลวมอ่ะมันจะหล่น <laughs> มันจะหล่นมาอย่างนี้นะเอาไม่เอาดีกว่าเอาออกดีกว่า นี่ แล้วมีอะไรอีกมีแท่น นี่ แท่นแบบนี้ วางไว้โชว์นี่แล้ว Rarity ก็ใส่แว่น พี่ชอบ Rarity ใส่แว่นมากเลยนะดูน่ารักมาก Rarity ใส่แว่นว่า ชอบหล่นอะ ระวังหายนะ นี่ Rarity ใส่แว่นด้วย นี่วางตรงกลางเลย จะแดนได้ไปแล้วหนึ่งห้องนะฮะส่วนอันอื่นๆนะครับเราก็เอาไปประยุกต์อย่างอันนี้น่าจะอยู่ในห้องนอนนะครับอันนี้น่าจะอยู่ในห้องอาบน้ำ อันนี้ก็น่าจะอยู่ในห้องอาบน้ำ แล้วก็อันนี้คือชุดที่ใส่ตอนอาบน้ำนะครับ นี่มีสปาด้วยแล้วก็อันนี้แบบเป็นที่ผ้าปิดตาตอนแบบอาจจะเป็นตอนนอนนะและอันนี้ก็เอาไว้ฉีด เล่นนะครับก็ ตัวนี้ถือว่าน่ารักมากแล้วก็ถ้าเกิดน้องๆนะฮะอยากจะพกพาไปข้างนอกพี่ก็ว่าพกพาไปได้นะ ก็ใส่พวกอุปกรณ์เข้ามาในนี้นะ ใส่ได้ด้วยเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ ลองใส่ดูว่ามันเก็บไปได้หมดไหม แบบ แต่ว่าพวกอุปกรณ์พวกนี้หาซิปล็อกอะใส่หน่อยนะครับจะได้ไม่หาย โอเคด้านนี้เต็มแล้วเราใส่อีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวที่มานี่ก่อน นี่แล้วก็ปิดตอนปิดก็ระวังหน่อยนะ นี่ เห็นไหมเก็บมาได้ภายใน1อันเลยนะครับก็สามารถเดินถือไปเล่นที่ไหนก็ได้กิ๊บเก๋ยูเลกาฝุดๆเลยนะฮะน้องๆนี่นะครับก็ถ้าเกิดน้องๆนะฮะสนใจนะครับสามารถติดตามรายละเอียดได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ PONYTHSHOP นะครับหรือสามารถสั่งสินค้าได้เลยที่ Line แล้วก็ Inbox Facebook PONYTHSHOP นะครับอยากดูพี่ไบค์นะครับรีวิวของเล่นอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างเลยนะครับน้องๆไว้เจอกันเทปหน้าวันนี้พี่ไบค์ไปแล้วบ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOP Official TV ด้วยนะครับ